ถามมันแล้วมันต้องเคลียร์แล้วในแผงพวกเนี้ย
เช้า
เดี๋ยวพวกพี่จะไปเอาน้ำมาเติมให้ทั้งหมด
พี่เดี๋ยว
เอาเอาเอาแบบ
ไปเดี๋ยวไปเอาข้างในด้วยนะข้างในด้วย
ไปที่อื่นอีก
ฉีดแม่กันเลยพี่ ในห้องน้ำ อ๋อดีครับ
อุปกรณ์ไม่จริงนะคะ ไม่ไม่ค่ะ
นักเรียนเราเป็นไหม
จุดไหนจะให้เจ้าหน้าที่พ่นแจ้งได้เลย ย่อยสลายเองในธรรมชาตินะคะ ป้องกันตัวเองและผู้อื่น
อ๋อแมสกับคุณใส่
หน้ากากอนามัยตลอดจมูกกาดจะตกนะคะ
ตอนนี้
ตกนะคะคนละครึ่งหมด
เดี๋ยวก็ไปตลาดเตาถ่านอีก เดี๋ยวไปเตาถ่านนะคะเรา สวัสดีค่ะ
อาทิตย์พุธที่น้ำยามามาแล้ว
ข้างบนก็คือเราเอาน้ำยา เข้าไปนี่แหละ เราต้องทำความสะอาดอยู่แล้ว
เราจะได้ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะช่วยกัน พ่นข้างล่างเนี่ยพ่นให้หมดเลยจ้ะพ่นเลยลูกพ่นอันตรายต่อคนค่ะ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละกับน้ำยา
ไม่เป็นไร มันพลาดแค่เฉย
แบ่งกันเลยสองคนนี่สองคนนี่อ่ะฝั่งคนละฝั่งไม่มาอ่ะเราไม่ต้องหา กับข้าวไม่ต้องเราแบ่ง
ตรงนี้สองตรงนี้สอง
แต่ฝั่งนี้เข้าคนละหนูฝั่งทางนี้
เลยนะครับพ่นยาอยู่นะครับ
ลูก